ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับมาดูโจรลักรถกันครับนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด ในซอย 13 ถนนกาญจนวนิช เขตเทศบาลเมืองคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับเมื่อช่วงตี 3คืนวันที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมาชายคนนี้ขับรถเข้ามาในซอย มองหาอะไรบางอย่างและก็เห็นแล้วครับนั่น หันไปดูค้างไว้เลย เป้าหมายเจอแล้วแล้วก็จอดรถ เดินย้อนกลับเข้ามา ในซอย 13/4 ครับ ตรงหอพัก ไม่นานครับไม่นานแป๊บเดียว รุนรถออกมาเลย รถเองนะจอดทิ้งไว้ครับ นี่มาดู แล้วก็สตาร์ทเครื่องขับออกไป ก็น่าจะเสียบกุญแจคาไว้เหมือนเดิมครับ ดูชัดๆกันอีกทีซอย 13/4 กาญจนวนิช โจรลักรถจักรยานยนต์ Honda Wave สีแดงครับ เอาไปง่ายๆไม่ต้องซื้อไม่ต้องดาวไม่ต้องผ่อน แค่รุนออกไปเฉยๆและสตาร์ทขับไปเลย บายใจบายใจ จะไปยากอะไรล่ะครับเสียบกุญแจไว้ให้แล้ว
เดี๋ยวเจ้าของห้องเขาปิดหน้าไม่ปือเดี๋ยวผมบอกให้
แต่ว่าล่าสุดจับได้แล้วนะครับเร็วมากเจ้าของรถตกใจไม่ทันหายทีตำรวจชุดปราบปรามโจรกรรมรถสภ.หาดใหญ่ตามจับได้แล้วได้ทั้งคนได้ทั้งรถได้ทั้งรถเองที่ขับไปลัก
คันนี้นะรถเรานะ เราพารถไปก่อเหตุนะ คันนี้ เปิดใต้เบาะดิ
และก็รถเพื่อนที่ไปลักมาเสื้อผ้าหมวกกันน็อกที่สวมใส่ในวันเกิดเหตุพบหมดครับ
ใต้เบาะใช่ไหมเสื้อสีเหลืองเอาเปิด เปิดเลยเหมือน
คนก่อเหตุก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลครับอยู่ห้องพักในซอย 12/1 ห่างจากซอย 13/4 ที่ไปลักรถมาแค่ซอยเดียวเองเป็นชายอายุ 34 ปี
เอาตัวนี้ที่เราใช้ไปก่อเหตุนะตัวนี้นะ
รอจนกลับเข้าห้องพักแล้วก็ล็อกตัวทันที
มันนะตัวนี้คือตัวที่เราใช้ไปก่อเหตุนะ
เมื่อช่วงเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้ครับขอเรียกชื่อว่าหนุ่มรัตติกาลแล้วกันนะครับเพราะว่าเขาขอร้องไว้ว่าพี่ๆอย่าบอกชื่อจริงผมนะอย่าให้เห็นหน้าผมด้วยผมเห็นดูลูกเห็นดูเมีย
ครบคนนะมัน นี่รถเขาใช่ไหม
ผมผิดไปแล้วจริงๆผมรับสารภาพหมดโอเคได้ไม่มีปัญหา
เราไปเอามาในคืนเนาะ เขาเสียบเจ๊ไว้ไหม
หนุ่มรัตติการบอกว่าที่ต้องลักรถเพราะว่าเมาเครียดมีปัญหาครอบครัว
เสียบกุญแจตั้งไว้ใช่ไหม
เงินมันไม่ค่อยพอใช้เมีย1ลูก 3
ไม่ปือสิเหมือนกันนะ
ตอนนี้เมียก็พาลูกกลับไปอยู่บ้านแล้ว ก็ไม่รู้จะทำยังไง ตอนนั้นเมาครับ ขับรถกลับเข้าห้องพัก คิดได้แค่ว่าลักรถเพื่อนหวาเพื่อนำไปขายได้เงินมาใช้แก้ขัดมั่ง ก็ตามภาพวงจรปิดนั่นแหละครับ เซมาเลย น่าจะเมาจริงๆ
เพื่อนพ่อนายเหรอ
ไปฟังเสียงหนุ่มรัตติการคนนี้ครับ
เพื่อนพ่อนายเหรอ
ลักรถจักรยานยนต์คันเนี้ย มันยังไงที่เราได้อะไรเนี่ยได้ลักก่อเหตุ
ผมเมาแล้วออกไปซื้อของครับเห็น
เดี๋ยว ไม่ค่อยได้ยินเสียง
เมาจึงออกไปซื้อของจึงเห็นรถกุญแจเสียบอยู่ก็
เราก็จับได้แล้วจะเอาไปทำอะไรรถเนี้ย
เอาไป เผื่อว่าขายได้เอาไปเงินไปช่วยลูกช่วยเมียที่บ้าน
โอเคมีครอบครัวจะเอาเงินไป ดูแลลูกเมียนะ
อันนี้ฝาก เตือนฝากขอโทษเจ้าของรถอะไรยังไงบ้างครับ
ขอโทษครับที่ทำไป โดย พลั้งคิด ไม่มีสติเมา ขอโทษจริงๆครับ
อ๋อก่อเหตุตอนเมาใช่ไหม
ครับ แต่ว่าถ้าตั้งใจมีเครือข่ายอะไรก็ไม่ได้กลับไปแล้ว
ก็ผิดพลาดนะเรา ก็รับ นะแทนนะ
เคสนี้ก็เหมือนกับทุกเคสที่รถหายอันดับหนึ่งเลยครับ ก็คือเสียบกุญแจลืมคาไว้ที่รถ คันนี้เจ้าของบอกว่าเพื่อนยืมไปใช้ครับ แต่ตอนขับมาจอดลืมครับ จอดปุ๊บปลดเกียร์ว่างปั๊บ บิดกุญแจดับเครื่อง แล้วเดินไปเปิดประตูห้องพักเข้าไปเลย พอรู้อีกทีตอนตี 5ครับ ฝันว่ารถหาย หายจริงๆครับ นึกว่ายังแต่ฝันว่าเยี่ยวแตกเท่านั้นครับ ที่ฝันเป็นจริง ฝันว่ารถหายก็กลายเป็นจริงเหมือนกันเลยครับโชคดีมากครับ คันนี้ที่ได้คืน รถหายง่ายครับ แต่ว่าตามคืนยากมาก คือตามรถแต่ละคันนี่ตำรวจไม่พักหลับพักนอนกันเลยครับ คืออยากจะตามจับตามคืนให้ได้ทุกคนนะครับ เพราะว่าตำรวจเห็นใจทุกคนที่รถหาย บางครอบครัวเนี่ยรถคันเดียวเท่านั้นแหละครับที่ใช้กันอยู่ ตำรวจย้ำทุกทีครับ เรื่องคดีลักรถนี่ อย่าเสียบกุญแจคาไว้ครับจำไว้เลยครับ พาให้รอดครับ กุญแจดอกเดียว จอดปุ๊บ ดึงกุญแจออกทันทีครับ เอาให้เป็นนิสัยกันไปเลย